ส่วนแบบที่สามเนี่ยนะครับ มันจะเอาแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนี่แหละ มันเพิ่มเงื่อนไขอย่างอื่นเข้าไป นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะคิดเหมือนแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองก่อน คิดเหมือนแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองก่อน แล้วค่อยมาคิดเงื่อนไขที่มันเพิ่ม คิดเงื่อนไขที่มันเพิ่มเติมเข้าไป ในภายหลัง โดยใช้เรื่องของพหุคูณ โดยใช้เรื่องของพหุคูณ ตอนนี้ลูกฟังคร่าวๆก่อน นะครับพอมันทำแบบนี้ครูก็เลยตั้งชื่อมันว่าแบบพิเศษใส่ไข่ เออ <laughs> แบบพิเศษใส่ไข่ นะเช่น เอ่อ สมมติถ้ามันต่อยอดมาจากแบบที่สองนะดูลองดูนะ สมมติถ้ามันต่อยอดมาจากแบบที่สอง สมมติมันตั้งมาว่า หารด้วย12เหลือเศษแปด หารด้วย15เหลือเศษ11หารด้วย20เหลือเศษ เท่าไหร่ลูกต้องเหลือเศษเท่าไหร่16เนี่ยอันนี้คือแบบที่สองชัดเลยใช่ไหมเออเออแต่ มันดันมีตรงนี้มาด้วย หารด้วย24มันถ้ามันเหมือนชาวบ้านเขาอะ มันควรจะเหลือเศษเท่าไหร่ เออ มันควรจะเหลือเศษ20ใช่ไหม แต่มันดันบอกว่า เหลือเศษสาม หรือมันอาจจะบอกว่า หารด้วย24ลงตัวอะไรอย่างเงี้ย คือไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไอ้นี่แหละ ตรงนี้แหละที่ครูเรียกว่า พิเศษใส่ไข่ เนี่ย เงื่อนไขพิเศษใส่ไข่อยู่ตรงนี้แหละ พอนึกออกยัง เออ งั้นเราจะต้องคิดช่วงนี้ก่อน ยังไม่ต้องสนใจตรงนี้ไอ้ตรงนี้มาคิดที่หลัง เจ็บป่ะไอ้ตรงพิเศษใส่ไข่มาคิดที่หลัง เข้าใจเนาะเออ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะยากกว่าเดิม ไม่ได้ยากกว่าเดิมเลย ลูกรู้จักพหุคูณตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว เออ เออ ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าเดิมเลย แค่ว่ามันต้องคิดยาวขึ้นแค่นั้นเอง เออ เนี่ยแทนที่จะจบตั้งแต่ step ตรงนี้ ใช่ไหมแทนที่จะจบตั้งแต่ step ตรงนี้ ลูกต้องลากต่อมาอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ อะโอเคผมคิดว่าคงพอจะเห็นภาพรวมแล้วนะครับนะ อ่า